ปืนตรงไหน
อะไรพี่
ปืนก๊อกอะ
ชั้นชั้นบนปะชั้นบนชั้นบนชั้นบน
เอาสวัสดีใคร
บนเอ้ยไปขึ้นไปชั้นบนมาเราอะ
รอ ไม่เคน
ต้องใส่ skin ไอโฟน
อ่ะขึ้นชั้นบนพี่อ่ะ
พี่แม่งรอกูเลื่อนหมด
ต้องหาต้องหาวงหาวอนะพี่เราต้องอยู่วอเดียวกันด้วย
ไม่แม่กูบอกแล้ววันนี้กูให้งานพวกมันไปขึ้นวอมึงเอาปุ่มไอออกด้วยมึง
เออจะเอาออกอยู่พี่ เอาดิครับดีครับดีครับดี
ก็ขอเพียงหน่อยดิ
เพนไม่มีเพื่อนเพนสวัสดิการอยู่ที่ใครอ่ะ
มีอยู่มีอยู่
เออเงินแป๊บนึงนะพี่เฟิร์สเงินแก๊งเอาให้ใครสิบสี่ล้านเอาให้ใคร
เดี๋ยวให้พีทเดี๋ยวให้พีทเดี๋ยวให้
พี่จะไหนไม่ผมฝากไว้ที่พี่ก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาไม่ปวดได้ไหม
พี่ ไอเดีย
ไอดีเลขหนึ่งหนึ่งสี่หกไม่เดี๋ยวอันนี้ต้องใช้ตีอาวุธก่อนต้องใช้ตีอาวุธให้โจไอจุงก่อน หนึ่งหนึ่งสี่หก
โอเคพี่
ไม่เอาตรงไหนวะตีตรงไหนอะ
ต้องตี roller coaster ด้วยไอ้เหี้ย
ปืนก๊อกมันเบี้ยวนิดหนึ่งใช่เหรอ
เนี่ยมัน roller คืออะไรวะ
ขอขอแก้อยู่ใช่ไหมครับปืนก๊อกเบี้ยวนี่ขอขอแก้อยู่ใช่ไหมขอแก้ไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทิกเกอร์
นี่ไงเบี้ยวเต็มไปหมด
โอ้
โอ้ยไวเบเลสไวเบสิบห้า
โห
เฮียต้องมีน็อตอันนี้อีกน็อตน็อตอะไรเนี่ย เอ็กเอ็กกึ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 ก
ที่จะต้องหาเราจะมีหาจากไหนวะเนี่ยเนี่ยประเด็นเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ไงต้องมีนาสกูเนี่ย
สกูมีสกูมีสกูมี
นี่อะไรบ้าง
ไม่ตอนนี้จะขึ้นอะไรเดี๋ยวกูดูของให้
ต้องตีปืนหรือต้องอัพปืน
มึงของมึงต้องอัพปืนของมึงอัพของกูตี
เฮ้ยบูขึ้นไม่ยากนะกูว่า
พี่จุงพี่
ไอ้บูปืนไอ้บูปืนนะ
ว่าน้อง
ปืนขึ้นไม่ยากแต่ของขึ้นปืนยาก
เปล่าพี่เปล่า เชี่ย
ทำไมของขึ้นปืนมันเท่าไหร่วะเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นถูกไปวะ
แอบยากไว้อ่ะ
หมายถึงปืนอะไรก๊อกเหรอ
เออ
ไหนอะก๊อกตรงไหนดูตรงไหนก๊อกเขาบอกว่าขึ้นง่ายขึ้นง่ายจัดเลยก๊อกอะ
มันต้องตีอันนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยมันมีไอ้นี่ใช่ไหมไอ้น็อตอ่ะ
ก็นี่ไงก็พี่ได้ก๊อกมาสองบูแล้วแต่ว่าถ้าได้เป็นก๊อกเลยอ่ะพี่พี่ก็ไม่ต้องตีบวกอะไรแล้วไง
ก็ใช่ไง
ใช้นิดเดียวเขาบอก
ก็ได้ตี excellent อ่ะ
ก็คือต้องต้องตีบูบูบูปินก๊อกก่อนถูกปะ
บูปินบูปินไม่ต้อง
บูปินมีแล้ว
ปืนมันอยู่ตรงไหน
มีแล้วบูปินมีสองโอเคเข้าใจละ งั้นงั้นตอนนี้เราต้องเอาก๊อกก่อนปะ
ใช่ต้องเอาก๊อกก่อน
ก็ต้องดูว่ามันสตาร์เฟลสองร้อยสตาร์เฟลเนี่ยมี อี พี อ่ะมีพูโตเนียมอ่ะมีเลดไวเลดเลดไวเวเนียมแดงเรามีไซเลนเดอร์อ่ะไม่รู้ทิกเกอร์มีกูคิดไปให้ไอไอโทอยู่ไหน ไอโทอยู่ไหนตอนนี้ไอโทมา
ตามต้องตามไอโทมาตาม
ต้องเรียกไอโทมาเพราะว่าให้ไอโทไปหมดเลย มีนัดชาร์ปด้วยนัดชาร์ปอยู่
พี่ชายพี่ชาย
ว่าว่า
มัน
ว่าครับ
อะไรนะ
มันตียังไงวะเฟรม
มีใครมี silver stone
เออ
โปเดี๋ยวนี่กูรู้แล้วกูรู้นี่
อืม
ไอ้จอยมึงปืนมันดู
มึงบอกว่าตอนแรกเราจะเราจะต้องขายไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เหี้ยขายบาเรลใช่ไหม
มัน
อืมอืม
มันมีแต่ปืน
ได้เฟรมเฟรม
ใช่ไอ้เหี้ยไซเลนเดอร์ต้องใช้เฟรมไซเลนเดอร์ต้องใช้บาเรียวกับสปริง ใช่พี่
ได้แล้ว
ไม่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 ตรงนู้นมีนะโต๊ะเนี่ย
ขายไม่ได้แล้ว
ไม่แต่พี่แต่มันดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ต้องมานั่งตีบวกให้เสียเงินเพิ่มไงพี่ไอไอ้ก๊อกอะ
อ่า
ใช่มันไม่ต้องมานั่งเสียมันไม่ต้องไม่ต้องมานั่งเสียเงินให้ตีตีบวกอะพี่มันดีตรงนี้แหละ
เออ
แต่ของพี่จุงอะคืออันนี้พี่ให้ปืนอะไรพี่จุงปืนที่มันตีบวกอะนะใช่ไหม
ต้องปืนต้องตีบวกใช่
แต่แต่ปืนตีบวกพี่จุงก็มีมีอยู่แล้วในปืนแค่ต้องตีบวกถูกไหม
เนี่ย
ไม่มีเลยครับ
เออพอนับเก
ถูกปะ
ไม่เว็บเว็บพออัปเกรดต้องเก็บไปบวกตอนบวกเวลสูงๆป่ะเว็บอัปเกรดอ่ะใช่ไหม
แล้วแล้วมันจะตีไงอ่ะ
มันมีโต๊ะโต๊ะข้างล่างอีกโต๊ะ
นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ข้างล่างโต๊ะข้างล่าง
ต่อแถวยาวต่อแถวยาวต่อแถวยาว
อยู่เลเวลล่าง
แล้วสรุปจะขึ้นให้ก๊อกก่อนหรือว่าเอาอะไรก่อนดี
ต้องก๊อกก่อนต้องเอาก๊อกให้เอาก๊อกให้เสร็จก่อน
อ่า เพราะก๊อกคือมันครบจบเลยไงมันไม่มีอะไรเลย
เออก๊อกก๊อกมาทีเดียว
ใช่ใช่ต้องมาเสียเวลาตีบวก
เนี่ยของไอจูมึงต้องตีเนี่ยของไอจูมันต้องตีเป็นอะไรวะรีเวอร์ไหนวะไอโป เอ็ม เค ทู
แป๊บนึงนะ
สองใช่ไหม
ของพี่จุงตอนนี้เป็นปืนบวกศูนย์เลยถูกปะ
เออ
ถ้าพี่จุงเป็นปืนบวกสองอ่ะต้องตีอันนี้ก่อนรีเวลเลเวลหนึ่งหรือว่าสองหรือว่าสามไปเรื่อยๆแล้วก็พอตีถึงเลเวลแบบเลเวลสี่อ่ะพอถึงเลเวลสี่ปุ๊บให้ไปตีเลเวลสองต่อเลยเอ้ยไม่ใช่ให้ไปตีเป็นอันเนี้ย เอ็ม เค ทู อ่ะให้ตีจากเลเวลปกติเป็น เอ็ม เค ทู อ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยกูดูผิดปะวะกูไม่ได้เล่นนานละ
เอ็ม เค ทู Go พัดแม่งอะไรแม่งวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
คือถ้าจะถ้าจะให้เลเวลเป็น เอ็ม เค ทู เนี่ยมันต้องยังไงวะ
ต้องตีให้เป็นขึ้นเป็นบวกสี่แล้วก็เป็นบวกสี่แล้วก็ไปตีเป็น เอ็ม เค ไอ้เนี่ย เอ็ม เค เอ็ม เค สองพัดก่อนพอ เอ็ม เค สองพัดแล้วค่อยไปตีเป็นโกพัด
ผมว่าเอ่อต้องตีถึงห้าเลยเพราะถ้าเพราะถ้าสี่แล้วตี เอ็ม เค ทู มันจะตีห้ามันจะตีห้ายากอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วก็คือ เอ็ม เค เอ็ม เค ทู อ่ะ เอ็ม เค ทู อ่ะมันตีให้เป็นปืน เอ็ม เค ทู รวมเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าปืนเราเป็น เอ็ม เค ทู อ่ะมันจะตีมันจะตีบวกอ่ะมันจะใช้ของเยอะกว่าปืนรีวอลเวอร์ปกติเข้าใจปะ
อืม
ไม่เข้า
ใช่
เป็น เอ็ม เค ทู
ก็คือ
อ๋อ
อ๋อคือไอจูต้องตีถึงบวกห้าก่อนถูกไหมถ้างั้น
ไม่แล้วตอนนี้ของปืนพี่เป็นรีวอลเวอร์ปกติหรือ เอ็ม เค ทู
เอ็ม เค ทู ไงก็มันมีแต่ เอ็ม เค ทู อ่ะ
อ๋อแสดงว่าสภาให้มาเป็น เอ็ม เค ทู เลยใช่ไหมพี่เฟิร์ส
ใช่
ถ้าสภาให้มาเป็น เอ็ม เค ทู เลยก็ต้องตีเป็นตีบวกเป็น เอ็ม เค ทู เลยพี่ถูกละงั้นนะ
ตีบวกตีบวกไม่ไม่ได้ตีบวกเป็น เอ็ม เค ทู ดิ
เราเราต้องตีถึง
ไม่ต้องตีเป็นบวกหนึ่ง
เท่าไหร่วะ
ต้องตีเป็นบวกหนึ่งก่อนมึงเห็นไหม
รู้แล้วรู้แล้วไม่เราต้องตีไอ้รีวอลเวอร์ธรรมดาจนเป็นบวกเท่าไหร่
บวกห้า
ไม่มันเอา เอ็ม เค ทู อ่ะตีเป็นรีวอลเวอร์ธรรมดา
ใช่มันเอารี
ใครเมาวะเนี่ย
เออ พวกมึงอะเมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิลลี่
เบอร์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 ธรรมดา
ไม่ขอให้ เอ็ม เค ทู มาเหรอ มันมี เค วัน เอ็ม เค ทู นะพี่
เขาให้ เอ็ม เค ทู มาแต่มันมัน
อยู่แล้ว
ตีเป็นรีวอลเวอร์หนึ่งไง
เออมันต้องตีเป็นรูหนึ่งก่อน
ไม่แล้วมันใช้บัตรตรงไหนวะกูมีบัตรสิบห้าใบอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเอโฮมึงต้องเปิดของก่อนตอนนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวผม
เอางี้มึงตอนนี้มึงต้องไปเคลียร์ก่อน
เฮ้ย
ทำต้อง
ผมมีบัตร weapon upgrade card ห้าใบมันเอาไว้ใช้อะไรวะ
มัน
อ๋อเอาไปตีเอาไปตีปืนได้เอาไปตีปืนได้
ก็นี่เอาไปตีปืนเลย
ไม่เดี๋ยวเอาให้จุงอันนั้นเดี๋ยวให้จุงเดี๋ยว
ไม่มันกินไม่ได้มันกินไม่ได้มันของใครของมัน
ห้าใบ
ใช่เหรอ
ใช่
กิฟได้ weapon เก็บอัปเกรดกิฟได้
ไหนลองกิฟมาดิสองสามสี่สี่
เพื่อน ฮะ
กิฟไม่ได้กูลองกิฟแล้ว
สองสามสี่สี่สองสามสี่สี่ใช่ปะ
มันมันแล้วมันได้จากอะไรอ่ะมันได้จากอะไรอ่ะ
ได้จากเติม
เออว่ะกิฟไม่ได้
ทำได้ห้าใบ
ใช่กิฟไม่ได้เดี๋ยวไปดูของแป๊บ มันเอาไว้ตีกับปืนเหรอวะอ้าวไอ้เหี้ยงั้นกูก็ตีไม้ damage ได้เดี๋ยวไอ้สัตว์อย่างเงี้ยขอได้ปะมันกินไม่ได้อยู่แล้วนี่ถูกปะไอ้เหี้ยขอได้ปะไม้ damage ดิอย่างเงี้ยโปโลลั่นไม้ damage ดิได้ปะมีใครติดปะวะ
สองศูนย์สามห้า
กลัวอะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อสายคุณคุณวิลลี่
วิลลี่อยู่ข้าว
วิลลี่วิลลี่อยู่ไหน
วิลลี่
วิลลี่อยู่ไหนเพื่อนวิลลี่อยู่ไหนวิลลี่อยู่ไหน
วิลลี่อยู่ข้าว
อยู่ไหน
ไม่รู้
มันอยู่ไหน
ข้าวจัด
มันอยู่ไหน
ไม่รู้
มันหนีเหรอ
อยู่ไหน
เฮ้ยมันเอามือลงไงเนี่ย
หมายถึงว่า
ฮะ
เราต้องตี
มันเอามือลงไงเนี่ย
ให้เสร็จก่อน
เฮ้ยเพื่อน
แล้วก็ตีเป็น
เฮ้ย
เอ็ม เค
เฮ้ยเพื่อน
มันเอามือลงไงวะ
สัตว์เอ้ย
B กด
B B เพื่อน B B B จบเลย B B กดตัว B
ไม่ได้
ห้า
หวยเอ้ยมือปืนกูหวยเอ้ยแก๊งกูไอสัตว์เอ้ย
อยู่นี่
ยังไงเนี่ยไม่ยังไงเนี่ยแล้วมัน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 ต้องใช้กันแตกไหมหรือมันไม่เกี่ยววะพี่ชัดมันต้องใช้กันแตกปะหรือไม่ใช้ฮะวิลลี่กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงนะเพื่อนวิลลี่มึงเห็นซ้ายมือไหม
อะไรเอ้ย
วิลลี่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 ห้าแสนวิลลี่ไปลากข้าวหัวไหมวิลลี่อยากได้ตังค์อ่ะวิลลี่ไปลากข้าวหัวกับโปไหมวิลลี่โปอยากลากข้าวหัวพุดดิ้งไงวิลลี่โปอยากลากข้าวหัวพุดดิ้งไงเออโปอยากได้ห้าแสนวิลลี่โปไม่มีตังค์ส่งแก๊งไงโปอยากได้พี่เดี๋ยวไปต่อยใส่คนอื่นกูไม่อยู่ละ
กระเป๋าสองศูนย์สี่สี่
ไปละไอ้เหี้ย
อีโบอะไรวะ
เปล่าเปล่าเพื่อนเปล่าเปล่ากูตีอาวุธในนั้นกันอะ
ตีอาวุธอะไรมึงตีอะไร
วิลลี่
ครับ
ขอข้าวหน่อย
อะไรไม่มีหมดแล้ว
มันต้องใช้กันแตกไหม
โปโลมันตามหานะ
เออยังไงน่ะวิลลี่
ขอข้าวหน่อยหิว
ตีตีไม่มี
มันมันมันไม่ต้องใช้เลยใช่ป่ะมันใช้แค่บัตรใช่ปะกูกดใช้เลยนะ
เออกูกูตีกูตีไม้เอสติดก็ตัวนี้แหละ
เออ
ใช่หรอ
เออ
แล้วผมอ่ะ
ผมอ่ะอืม
การแลกตังเลย
ติดปะวะฮะเมื่อกี้กูตีติดปะวะกูกดตีไปแล้ว
อืมอะไรของมึงวะ
ไอโป๊ขึ้นวอลให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อน
อ๋ออันนี้คือติดหรือไม่ติดเนี่ย
ไม่ติด
ไม่ติดเหรอ แล้วเมื่อกี้มันเสียงมันตึดึงตึดึงอะเพื่อน เหลือเหลือสี่ใบละไม่ติดงั้นกูตีต่อนะ
มีมีใครขายเหล็กไหมครับรับเหล็กครับ
ติดปะวะ ไม่ติดไม่ติด ติดปะวะไม่ติดเฮ้ยเฮียติดยากไปปะวะ เฮ้ย ติดยากไปปะเนี่ยเฮีย
ไหน
เดี๋ยวอีกทีวะ เหลือใบท้าย เฮ้ย เฮ้ยมันติดยากจังวะ เฮ้ยมันติดยากจังอ่ะ คุยไม้ damage กูไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ยต้องตีแต่หัวไอ้เหี้ยตี damage ไม่ได้ อะไรอ่ะ เฮ้ยมันตีไม่ติดอ่ะพุดดิ้งเอ้ยมันตีไม่ติดอ่ะวิลลี่
อ่าได้ได้
ไม่พูดผิด
ถ้างั้นก็ต้องเป็นอุ้ยแต่มันเยอะอยู่นะเฮียเล่นไป
เยอะดี
มันราคาเท่าไหร่วะ
อ๋ออะไรอ่ะ
มันราคาไอโป
ไปพี่
มึงไปเช็คราคาให้หน่อยดิว่ามีคนขายวะเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างวะ
ราคาอะไร
ตอนนี้ตอนนี้ของของไอตู้มีอะไรบ้างเอโห
เออ
ถ่ายส่งมาดูดิ
ได้ได้
ไม่เจอ
ผมไปเก็บขยะก่อน
ไอ้โทมีเหล็กขายปะโท
เราเอาเงินซื้อของแกงได้ไหมพี่พี่เฟิร์ส
ได้
อืม
นะอ๋อนี่ไงมันคราฟตรงนี้เลยไอ้ที่โนโม่
ยังไงพี่เฟิร์กได้ครับสรุป
เอาสกรูมันมีสกรูคราฟตรงนี้เลยเว้ยสกรูมันคราฟตรงนี้เลยเห็นไหม
ใช่ใช่ทำได้เลย
สกรูสองพลูโตเนียมสิบ
ไหวอยู่นะของขึ้นกองได้อยู่นะ
roller ต้องไปหาว่า roller frame กับ cylinder เอ้ย cylinder เห็นอยู่แต่ trigger trigger frame roller เอาจากไหน
เดี๋ยวนะพี่พี่เฟิร์กผมมีมีอะไรจะคุยอยู่มันต้องต้องมาคุยที่นี่ก่อน
เออ
ก็คือตอนนี้พี่ผมว่าไอ้รถรถที่เรามีอ่ะคือแน่ต้องขายเพื่อดานาบุญให้น้อง
ใช่
ต้องขายหลายคันอยู่อ่ะ
ขายหลายคันแม่กูว่า เอ็ม จี เนี่ยอาจจะปล่อยวะ ปล่อยสองร้อยวะสองร้อย M
ไอ้รถฉลามนะ
เออสองร้อย M
ได้นะเอาวะสองร้อย M คือได้ได้เลยนะได้ปืนเลยนะ
อืมสองร้อย M ใช่ต้องต้องทำต้องทำแล้ว ก็ว่าจะเก็บไว้แต่กูว่าต้องปล่อยเพราะว่าไม่งั้นยาวเพราะว่าดูจากของแล้วไอ้จุง เห็นแล้วจุงอยู่ตอนเนี้ย
ของก็เยอะ
เออของโคตรเยอะเลยของใช้ของขาดโคตรเยอะก็ต้องปล่อยวะไปหาปล่อยสองร้อย M เอางี้ลองเอาให้ได้มากที่สุดอะไอ้โป
งั้นงั้นให้ผมทักไปขายพี่ต้าดีกว่าใช่ปะแต่ว่าจะขายเกินสองร้อย M จะดูดูเรื่อยๆใช่ปะเดี๋ยวผมดูเรื่อย
ถาม
ได้ผมดูให้เรื่อย
ได้เออเพราะว่าตอนนี้บอกว่าต้องเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเพราะว่าก๊อกก็ขึ้นไม่ได้ก๊อกก็ขึ้นเลยไม่ได้เพราะว่าก็ต้องไอ้นี่ก่อนบอก
ๆ เอ็ม จี นี่คือรถฉลามใช่ไหมสรุป
ใช่ เอ็ม จี อ่ะ เอ็ม จี วัน เบนซ์ เอ็ม จี วัน
ได้มีเบอร์พี่ต้าปะวะ
มันแพงกว่าสองร้อยกูว่าน่าจะแพงกว่าสองร้อยมึงลอง
พี่รู้เบอร์พี่ต้าปะ
ไม่รู้เอางี้กูมึง
ฮัลโหลเพื่อน
น่าจะมีไม่เยอะปะ
ฮัลโหลเพื่อน
มึงมีกี่คันนะคันเนี้ยรู้ปะ
ไม่ถึงอะไรนะ
เพื่อน
ได้มาคันเดียวได้มาคันเดียว
เอ็ม จี วันคนหมายถึงว่า
พี่เฟิร์
หมายถึงว่าคนว่าไง
เอ้ยแก๊งเราเป็นหนี้สองร้อย M นะ
ทำไม
ค่าอะไร
ผมผมไปกู้พี่ต้ามา ผมใช้อำนาจหัวแก๊งกู้พี่ต้ามาเมื่อกี้
เออกู้เลยกูไม่ไม่มึงต้องกู้ถูกแล้วถูกแล้วต้องกู้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วต้องกู้ถูกแล้ว
ลืมกูว่าลืมกูเออกูแหละดีแล้วดีแล้วดีแล้วงั้น
เฮ้ยผมจำเบอร์พี่ต้าได้แล้วเก้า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 จำได้แล้ว
ไม่ต้องขายยังยังไม่ต้องขายยังไม่ต้องขายยังไม่ต้องขายกูไปก่อนแล้วถ้าสมมติว่าเราถ้าเราไอ้นี่รันใช่ไหมถ้าถ้าเราได้ของอะไรค่อยมาค่อยมาผ่อนจ่ายเขาแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงก็เอารถไปเอารถไปค้ำไว้
ได้แต่ว่าไม่ใช่หรอกถ้าระยะยาวกลัวราคาตกไงพี่ก็รู้ใช่ไหมตอนนี้ราคามันแรงมาก
สองพัน M เหรอ
get ใช่ไหมตอนนี้ราคามันแรงมาก ราคามันสูงมากสองถึงสามร้อยผมไม่รู้อนาคตราคาจะตกหรือเปล่าคิดเหมือนกันไหม
ไม่แต่เขาบอกว่าเขาบอกอีกนาน
ขายไปเลยฟังกูขายไปเลยไอ้เหี้ยรถมันมาใหม่ทุกทุกทุกปีไอ้เหี้ย
ทุกเดือนทุกเดือนนานๆทีอะ
ขายไปเลยเพื่อนไปเอารถประมูลดีกว่า
ขายไปเลยสามร้อย M สามร้อย M อ่ะสามร้อย M ขายไปเลย
จากใจคนที่ขับรถเก่งที่สุดใน FiveM
ครับวินวินวิลลี่ โอเค พี่ต้า
ครับฮัลโหล
ครับผมผมโปโลครับพี่
ครับ
พี่พี่ต้าสนใจซื้อซื้อ เอ เอ็ม จี ไหมครับรถฉลามครับพี่
เฮียเขาบอกคันเป็นร้อยกว่าเลยอะ
ใช่เหรอครับพี่พี่ต้าสนใจไหมครับ
เออ ผมว่าผมคงไม่ไหวแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามงนอกเขาบอกโค้ดให้ร้อยแปดสิบเลยนะไม่ลองถามโค้ดดูก่อนเหรอ
กดร้อยแปดสิบใช่ไหมครับแล้วราคามันเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่เหรอครับพี่ที่เราขาย
ผมไม่รู้เลยอะผมผมถ้าตัวผมผมสู้ไม่ไม่ถึงร้อยว่ะ
ได้ครับพี่
ลองลองหาดูก่อนดีกว่าครับหาดูก่อน
แต่ถ้าสักสองร้อยนี่คือคือดีดีเลยใช่ไหมครับพี่สองร้อยเยอะไหมครับ
ผมว่าผม จริงๆอย่างตอนนั้นถ้ามันแพงรถแพงๆมันก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงร้อย
ครับ
แต่คันนี้ถ้าถ้าร้อยร้อยห้าสิบเลยร้อยแปดสิบสองร้อยดี
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผม
กว่านี้มันมันมันก็มันก็ผมว่ายังไงก็ก็ประประมูลป่ะหนึ่งหนึ่งในเมืองอะไรเงี้ย
ครับพี่คือมันมีมันมีน้อยเหรอครับ
มีน้อยมีน้อยมากๆอยู่แล้วแต่ว่าอยู่เหมือนว่าเฮีย โอกิเขาน่าจะเอาออกมาสิบแปดคันอะ
สิบแปดคัน
สิบแปดนะสิบแปด เขา bet เขา bet ทีละร้อยอ่ะเขาหมุนทีละหนึ่ง M อะครับ หนึ่งล้านบาทอ่ะหนึ่งล้านบาทอ่ะ bet ทีละร้อยแล้วก็หมุนแล้วก็เติมทีละหนึ่งล้านกับห้าแสนมั้ง
ครับพี่
แต่ใช่แต่ถ้าเปิด bet ทีละสิบแบบมันจะได้แบบหลักแบบเปิดทีได้คันสองคันอะไรเงี้ยแต่เขา bet ทีละร้อยเขาเปิดทีเขาได้สิบคัน
และไอ้รถประกอบล่ะครับพี่ตามันขายได้เท่าไหร่ล่ะครับไอ้รถประกอบ
ประกอบผมซื้อมาสิบสามแต่ตอนนี้เห็นอยู่ประมาณสิบสิบสองสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีนะแจ๊ดดีมากๆนะ ดีมากๆ ผมให้ดีที่สุดในบรรดารถประกอบชั่วโมงนี้
ได้เลยครับพี่ได้มาได้มาแปดคันครับพี่
ดีที่สุด โอ้ก็ก็ต้องมีอ่ะสิบสองสิบสามต้องมีอยู่ยังไม่แกะลองหาดูนะ
ได้ครับ
แต่ถ้าเผื่อแบบเอาชิ้นส่วนไปประกอบอ่ะ มันเขาเคยเขาซื้อมาสิบสามเขามาขายผมสิบสามจุดห้าอะไรเงี้ยผมขี้เกียจรับไงผมก็เลยซื้อเป็นรถมาเลย
ได้ครับพี่
ผมซื้อนานแล้วนะตั้งแต่แรกๆแล้วนะตอนนี้น่าจะไม่ถึงละ
โอเค
ลองถามชิ้นส่วนดูครับโอเคครับ
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมลองขายฉลามดู
ผมก็มีไม่เหรอผมอ่ะ
ผมมีมีพี่ผมเท่าไหร่ครับพี่
ผมผมซื้อมาห้าแต่ว่าเมื่อวานมีคนขายสี่จุดห้า สี่ เอ็ม อะไรเงี้ยมีอยู่
ได้เลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวว่าผมฉลามน่าจะแรงสุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองขายดูครับ
แม่งดีแม่งโคตรอึดเลยแม่งโคตรอึดเลยเออแม่งโคตรอึดเลย
ได้ครับพี่เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวเอาเอาขึ้นปืนนี่แหละครับพี่
ดีครับ ครับผมครับโอเคครับ
ครับเอ้ยวิวิลลี่มันมันมันกู้เงินสภาแล้วใช่ไหมครับพี่ตาวิลลี่
ไม่เห็นทำอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้กู้แต่ว่ากู้ได้ใช่ไหมครับไปกู้ได้ใช่ไหมครับ
ทำอะไรอ่ะ
กู้ขึ้นปืนครับพี่ตา
เอ่ออันนี้เราต้องต้องต้องลองดูผมไม่อยากให้กู้อ่ะมันมันมันมีดอกอ่ะ
มีมีดอกเหรอครับ
ใช่ถ้ามันไม่ให้ไม่มีดอกมันก็ต้องให้คนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามามาคุยดีกว่ามันช่วยดีกว่าเดี๋ยวมันอะไรช่วยได้ช่วยไปดีกว่า
อ๋อได้ได้ครับ
ครับครับ
อ๋อเป็นช่วยเหลือเนาะได้
ได้อยู่
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
ผมอยู่ข้างบนนะ